สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะพามารู้จักกับโรงเรียนอนันตา
เป็นยังไงไปดู
ไปกันเลย โรงเรียนอนันตาเป็นโรงเรียนแนวมอนเทสซอรี่
เปิดระดับชั้นเตรียมอนุบาล
อนุบาล
และประถมศึกษา
โรงเรียนอนันตาตั้งอยู่ที่ซอยเลียบวารี 79 แขวงโคกแฝด เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร
โรงเรียนของเราบรรยากาศอบอุ่นและล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ
มีอาคารเรียนทั้งหมด 3 อาคาร อาคารเรียนที่ 1 ด้านล่างเป็นของน้องเตรียมอนุบาล อนุบาล และชั้นบนเป็นของพี่ประถมค่ะ
และนี่คืออาคารเรียน 2 ด้านล่างเป็นของน้องอนุบาลและด้านบนเป็นของพี่ประถมค่ะ
อาคารเรียน 3 ด้านล่างเป็นโรงอาหาร ด้านบนเป็นหอประชุมและที่เรียนได้
มีสนามหญ้าเทียม
ไว้ให้เด็กๆวิ่งเล่น
มีสนามเด็กเล่นไว้เล่นตอนพักเที่ยงแล้วก็ตอนเย็น
มีสระว่ายน้ำ
มีสวนเล็กๆ ให้เด็กๆได้ฝึกทำการเกษตร หากท่านผู้ปกครองท่านใดกำลังมองหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกของท่านอยู่
สามารถแวะมาเยี่ยมชมโรงเรียนอนันตาของเราได้นะคะ
โรงเรียนเรายินดีต้อนรับครับ
ขอบคุณค่ะ